ค่ะ สวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลข แม่ตะเคียน กับเลขความฝันของหลวงพ่อลึกลับนะคะ หลวงพ่อลึกลับเพิ่นมั่นใจเลขสองโตวมั่นใจเต็มร้อยนะคะ มั่นใจล่างเลขสองโตวนะคะ แต่ว่าเลขความฝันเพิ่นฝันเห็นเลขสามโตวอยู่ขอนแม่ตะเคียนสามโตวแดงจึ่งครึ่งหางเดียวนะคะ จะเป็นตัวใดไปส้มไปฟังน้ำกันเลยค่ะ
หรอ
หลวงพ่อกราบนมัสการค่ะ
เออเจริญพรว่าเห็นว่าเลขงวดปีนั่น มันออกตามมาแล้ว970เห็นบ่ที่หลวงพ่อสวดครั้งแรกได้970ออกสามตัวเลยครบรอบปี66เลยเด้
ค่ะ ค่ะ
เออ แล้วก็นั่นแหละที่ส่งไปให้นั่นแหละเราเห็นแล้วบอก
<laughs> เห็นอยู่ค่ะหลวงพ่อนนทิยาเลยตั้งกล้องให้หลวงพ่อเว้าความเป็นมาของตัวเลข เพราะว่านนทิยาเห็นคนเดียว FC เพิ่นบ่เห็นนำดอกค่ะอยู่แม่ตะเคียนแม่นบ่ค่ะ
เพราะว่ามันครบรอบปี66แล้วเด้
ค่ะ
เห็นบ่ปี65หลวงพ่อให้เก้าไอ้30เห็นบ่
ค่ะ
ครับ97 07เห็นบ่07ปีกายที่ปี65มันออก07ล่างเนาะ
ค่ะ
แล้วมันตะแล่นบน970บ่เลขแม่ตะเคียนหลวงพ่อสวดได้970เนาะเด่น97นั่นเด้ที่มันออกปี64นะ97ล่างเห็นบ่
ค่ะ
แล้วมันออกสามตัวทั้งล่างบนเลยงวดนั้นมันออก307 97เห็นบ่ข้างบน07นะ307แล้วข้างล่าง97หลวงพ่อเด่น97หลวงพ่อสวดได้970เห็นนะเห็นบ่ออกแล้วเห็นบ่66บัดนี้หลวงพ่อตะเล็ดคิดอยู่เด้ออกอีหลียังว่าเห็นเด้บัดนี้วันนี้แต่มีนี่แหละ9นี่แหละหลวงพ่อได้930นั่นแหละกับ97เด้อเด่น97ล่างเลยเห็นบ่ปี65มันออก97เนาะ
ค่ะ หลวงพ่อมัน930หรือ903ค่ะ
930นั่นแหละที่ส่งไปให้ล่ะหลวงพ่อตำบลในเมืองสัตว์แต่คิดว่าเป็น90เป็น903มาละ
เก้า 903กับ
ข้างล่าง97เลยมันว่ามันออกข้างบนได้ปี65มันออกข้างบน97วันนี้มันจะออกข้างล่างปะเนี่ย97ล่างรถมันครบรอบเลยเด้มันออกแล้วหลวงพ่อว่าดักซื้ออยู่เห็นบ่970น่ะ
ค่ะ 97นี่ฟันธงเป็นเลขล่างบ่ค่ะหลวงพ่อ
คิดว่า แมนมันออกข้างบนเลยเด้มันจะออกข้างล่างเห็นบ่07มันออกข้างบนมันออกข้างล่างมันแลกขึ้นข้างบนเห็นบ่07เป๊ะเลยหลวงพ่อถือตั้งหลาย3งวดติดเห็นบ่หลวงพ่อให้30ตอนแรกได้ออก30เห็นบ่แล้วมันออก97แล้วมันออก07เห็นบ่งวดนี้มันเขาคือเก่าหั่นแหละมันครบรอบมันได้สงกรานต์นี่แหละ อันนี้เลขของแม่ตะเคียนได้หาเห็นบ่บ่ต้องไปเพิ่นจะให้คือเก่านั่นแหละ
แม่ตะเคียน
เออนั่นแหละ อัพปีเนี่ยปีที่3เนี่ยเพิ่นให้ก้อนแล้วนี่เห็นบ่970น่ะ สามตัวแรกเลยที่ขอครั้งแรกนั่นน่ะออก970เด่น97ปี64น่ะถือกัน เพียบเลย แล้วงวดนี้จะให้นี่แหละ903นั่นแหละ
903กับ97หลวงพ่อมั่นใจตัวใดหลายค่ะ มั่นใจ
โอ้ยมันใจหลายคือตัว97หั่นละ
มัน 97มั่นใจก็เลข 3ตัวค่ะ
97 ล่างเลยเออ97ล่างเพราะว่า
อ๋อ 97 ล่าง
มันสิออกตัวกลางเนี่ยวันนี้เพราะงั้นมันออกข้างล่างตัว07มันจะออกข้างบนวันนี้ตัวข้างบนนี่ตัวกลางนี่ตัวคือ97ปีไก่เนี่ยเนาะออก
ค่ะ
97มันต้องลงข้างล่างนะ ไอ้เลข30ข้างล่างมันจะออกข้างบนมันจะมีอยู่แต่มันใจ97หลายกว่ามันเกี่ยวกับฝันอยู่
หลวงพ่อ
เกี่ยวกับฝันอยู่มันต้องประกอบเนาะ
หลวงพ่อ อ๋อหลวงพ่อ
ตรงนี้เลขของแม่ตะเคียนเพิ่นไปจุดธูปขอเพิ่น ถ้าเพิ่นสิให้แต่ขอให้มาเข้าฝันโลดหาน้ำบ่ต้องไปจุดธูปบอกเพิ่นอย่างเดียวครบรอบเพิ่นให้เองเลยบ่ต้องไปนั่น
ค่ะ
พอเทพิธีหลวงพ่อแค่จุดธูปไปบอกเพิ่นน่ะเพิ่นมาบอกโลด
เพิ่นมาเข้าฝันให้3ตัว2ตัวเลยบ่ค่ะหลวงพ่อ
ให้ เออนั่นแหละครบรอบมันเลยเด้เห็นบ่ตรงสุดท้าย951เห็นบ่ ปี66เห็นบ่เพิ่นให้ครั้งแรกคือปี65เพิ่นจะให้เห็นบ่ที่มันออก91195เห็นบ่159บ่เออแม่น ว่ามันจะส่งท้ายปี66นั่นเห็นบ่ ปีนี้มาอีกแล้วครบรอบแล้วเนี่ย นั่นแหละแต่มีแค่นั่นแหละ903เด่นตัวเด่นคือ97เด้อนนทิยา
ค่ะเน้น97ล่างหางเดียวมันบ่ค่ะ
ล่างเลย แมน เน้นหางเดียว
ค่ะเน้น
แต่ว่าสิบอกอีกเมื่อคืนนี่ฝันเด้อ อันนี้ความฝันเด้อเนี่ยแล้วฝันเห็นเลขเลยแหละเป็นตัวเลขอันนี้ความฝันบ่ค่อยอยากมั่นใจปานใดแต่ว่ามันเห็นชัดเจนเด้อ
ค่ะ หลวงพ่อฝันเห็นตัวใดค่ะ
ฝันเด้อเลขฝันเนี่ย651
651
เออ อันนี้เลขฝันเมื่อเช้านี่แหละ
ฝันว่าจังใดค่ะเว้าให้
ตอนตี 3
FC ฟังนำแน่ค่ะหลวงพ่อ
หลวงพ่อฝันเมื่อคืนนี่ตื่นขึ้นมาตี 3 ตี 3แล้วฝันเห็นเลขมันคล้ายกับมันอยู่พื้นนะมันเป็นคล้ายๆกับเลขแป้งนี่นะ
ค่ะ
จะไปเอาผ้าไว้อยู่ในขอนไม้นี่แหละ ก็คล้ายกับขอนแม่ตะเคียนเพิ่นเนี่ยนะก็เลยไปเห็นแดงจึงครึ่ง651อันนี้เลขฝันเด้อฝันเมื่อเช้านี่แหละเพิ่งโทรไปหานี่แหละ
ค่ะ ค่ะ เห็นอยู่ก่อน
ลองเบิ่ง แต่ว่าโปรเด่นนะ97เด้อ
เห็นอยู่ ค่ะ
97ตัวเดียวเลย เต็มร้อยแล้วเนี่ย ตัวนี้เต็มร้อยเลย
เต็ม
97เนี่ย
เต็มร้อยคือ97
ตัวเดียวนั่นแหละไอ้เลขฝันไอ้651เนี่ย บ่ค่อยอันนั้นหรอกแต่ว่าบางครั้งแต่เคยฝันแม่นอยู่เด้เป๊ะ3ตัวอยู่เด้แหละ แต่ว่ามันหักบ่เคยได้เห็นชัดๆ
คั นออกตัวนี้ก็ได้ ด้วยยกช่องแล้วหลวงพ่อ คันออก651
บ่ได้เคยฝันแต่หนึ่งแต่โดดเลยนะตั้งหลายปีแล้วมัน10 ปีเลยเด้ฝันว่าเลขออกแล้วเลขออกแล้วว่าซั่น
ค่ะ
ดอกตัวไหนหลวงพ่อได้ถามเขาบ่ดอก9มันบอกว่า763ว่าซั่น
ค่ะ
ก็เลขฝันเนาะหลวงพ่อแต่บ่ค่อยอยากเชื่อนะ แต่เลขเอาไว้ตัวละบ่จะกี่ตังค์ แล้วออกมา3ตัวเป๊ะเลยมาโอ้แม่นอยู่กันอยู่นานๆทีเด้
นานๆที่ แต่ว่างวดนี้หลวงพ่อฝันเห็นอยู่ขอนแม่ตะเคียนบ่ค่ะ651
แม่นเป็นแป้งขาวๆแล้วแต่ว่าหลวงพ่อไปเห็นว่าแม่นไผมาเขียนเลขไว้นี่ว่าซั่นแต่เลยฝันเห็นชัดเจนเลยแหละ เห็นแล้วตื่นปั๊บหลวงพ่อเลยอัดไว้เลย อัดใส่ลายไว้เลย
ค่ะ
พิมพ์ไว้เลยแล้วอย่าลืม เดี๋ยวจะส่งไปให้มึงหน่อยอัดไว้ตี 3น่ะ แล้วหลวงพ่อเลยทำวัดต่อเลย
ค่ะ
นั่นแหละแก้ที่โทรไปหานั่นแหละมื้อนี้ก็อยากให้ได้เอาแค่นั้นแหละมีแค่นั้นแหละ
ค่ะกราบขอบคุณหลวงพ่อหลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางงวดนี้ก็ขอให้ FC โชคดีกับหลวงพ่อนะคะกราบขอบคุณค่ะกราบนมัสการค่ะ
เพราะว่ามันเป็นครบรอบมันเลยเนี่ย เจริญพรมันครบรอบมันแล้ว
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ก็สิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับหลวงพ่อลึกลับเพิ่นมาแบบสายฟ้าแลบแล้วนะคะมาแป๊บเดียวแล้วก็ไปนะคะเพิ่นก็ อยากแบ่งปันอยากให้ FC โชคดีกับหลวงพ่อนะคะเพิ่นบ่ได้เอาแนวทางมาให้นนทิยาลงหลายงวดแล้วนะคะงวดนี้ เพิ่นมั่นใจนะคะมั่นใจล่างหลายก็บนนะคะ ในคลิปนี้จะมีเลข แม่ตะเคียน กับ เลขความฝันของหลวงพ่อนะคะเลขแม่ตะเคียน เพิ่นให้ที่เพิ่นทำพิธีเพิ่นให้903นะคะ ข้างล่าง97นะคะหลวงพ่อมั่นใจเต็มร้อยมั่นใจเต็มร้อยนี่คือ97นะคะ แล้วเมื่อคืนนี้หลวงพ่อเพิ่นกับฝันเห็นอยู่ขอนแม่ตะเคียนนะคะ เป็นเลข3ตัวสีแดงนะคะ651นะคะ แต่ว่าหลวงพ่อว่าเพิ่นบ่ค่อยมั่นใจกับ651นะคะโตเพิ่นมั่นใจเต็มร้อยคือ97หางเดียวนะคะทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ชอบกระจัดคัดกระเลื่อนผ่านบ่เป็นหยังนะคะเบิ้งเป็นสถิติเบิ้งเป็นการบันเทิงนะคะหลวงพ่อเพิ่นมั่นใจงวดนี้จะใช่หรือจะใกล้เคียงเฮาก็รอมาลุ้นนำกันนะคะนนทิยาขอจบแนวทางของหลวงพ่อลึกลับงวดวันที่16เมษายน ไว้เพียงเท่านี้นะคะคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีสวัสดีค่ะ นี่นะครับ หลวงพ่อเพิ่นส่งให้นนทิยาทางไลน์นะคะ เพิ่นทำพิธีอยู่แม่ตะเคียนนะคะต้นแม่ตะเคียนนะคะ ในงวดวันที่ 16 เมษายน 2566 นะคะ เลข 3 ตัวคือ 903 2 ตัวคือ 97 นะคะ เพิ่นมั่นใจ 97 นะคะ แต่ว่าเลขความฝันของเพิ่นคือ 651 นะคะ โชคโชคหมานหมานเฮงเฮงปังปังค่ะ